กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านนะครับมาพบกับผมเจ๊ปี้ร้อยผัวรถส้วมฝั่งธนอีกแล้วไม่มีอะไรมากมายครับผมมา Talk about with me กันตามภาษาเพลิดเพลินอารมณ์ใจนะครับ มานั่งคุยกันกับผม นะคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยครับนะครับคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับเศรษฐกิจตอนนี้ นะ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆผมไม่ได้กวนตีนนะ หลายคนแย่หลายคนอาจจะลำบากหลายคนอาจจะไม่มีข้าวกิน นะครับ สวัสดีน้องรักสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาก็อย่าเพิ่งรีบออกไปไหนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับนั่งคุยกับผมก่อนผม ไม่ได้มานานผมทำมาหากินผมไม่ค่อยว่าง นะครับ ไหนจะขายของตลาดไหนจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไหนจะขายของออนไลน์ด้วยหายไปนานเลยมาแล้วครับ ไม่ไปซื้อ น้ำพริกหรือครับ อ๋อผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วครับ อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้แขวะร้านใครหรือว่าอะไรใครนะ จริงๆผมไม่เคยแขวะผมไม่อยากจะไปแขวะร้านใครอะไรยังไง เพราะผมมองว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เราจะไปกินที่ไหนก็ได้เข้าใจความหมายป่ะ ฝนตกไหมที่นี่น้ำท่วมแล้วฝนไม่ค่อยตกเลยครับ นะ ผมขายทุกอย่างแหละแต่ผมไม่เคยขายชาติเพราะผมไม่เคยมีชาติให้ขาย นะ สวัสดีทุกท่านและกราบสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับ เยี่ยมากค่ะตกงานมาจะ3 เดือนแล้วแย่มาก มีข้าวกินไหมล่ะ มีข้าวกินไหมล่ะ ข้าวสวยเนี่ยข้าวเปล่าเนี่ย ข้าวไว้หุงอ่ะมีไหมล่ะ ถ้าไม่มีบอกเดี๋ยวส่งข้าวให้กิน เพราะว่ามีข้าวอยู่ประมาณ 15-16 โลอ่ะ เดี๋ยวแบ่งกันไปกินแล้วกัน นะ สวัสดีครับท่านครับผมสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่พี่น้องๆทุกๆคนนะครับ เข้ามาอย่าเพิ่งรีบออกไปไหนช่วงนี้ผมอาจจะพูดการเมืองไม่ค่อยได้นะ ผมโดนเบรกพูดการเมืองอะไรไม่ได้เลย จริงผมหายไปนานครับพี่ ก็ไปทำมาหากินอะไรหลายๆอย่าง แต่14 เดือนหน้านี้ผมตัดสินแล้วเดี๋ยวรู้เลยหมู่หรือจ่านะว่าติดหรือไม่ติด เพราะว่าหมายศาลมาถึงผมแล้วผมสู้ยันชั้นอุทธรณ์แล้วตอนนี้ ติดตามอยู่ครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยผมให้ดู ผมอาจจะเปิดได้ไม่หมดนะ ผมอาจจะเปิดได้ไม่หมดเห็นป่ะเนี่ยหมายศาลตาคุดเนี่ย เห็นป่ะ <coughs> สบายดีไหมก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับผมใช้ชีวิตเรื่อยๆอยู่แล้ว New Normal ขอให้ไม่ติดนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับเราอยู่ในเมืองหลวงอะดัดจริตพูดอะไรแบบว่านิดๆหน่อยๆไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวรับไม่ได้ผมจะบอกให้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับโอ้ขอบพระคุณมากครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ นะครับ ถ้าผมติดผมก็ต้องหาเงินเตรียมตัวประกันตัวเอ้ยถ้าสมมุติไม่ติดใช่ป่ะเราก็ต้องหาเงินจ่ายค่าปรับ แย่ค่ะไม่ได้ขายของ2 ปีแล้วค่ะรถกำลังจะถูกยึดสู้ๆนะครับอย่าไปท้อนะครับ สบู่ผมไม่มีแล้วผมมีแต่เซรั่มอ่ะพี่เอาไปใช้ไหม พี่เอาไปใช้ไหมอันนี้เป็นเซรั่มแบรนด์ผมเอง ผมผลิตมาใหม่ นะแต่ขายได้เรื่อยๆครับพี่ เจ๊ต้องรอดูค่ะ รอดูอะไรครับพี่ป้าติดตามอยู่นะโอ้ขอบคุณมากครับผมขออนุญาตทาเซรั่มก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ไม่เซรั่มช่วยกระชับรูขุมขนหน้าใส นะ รอยดำรอยแดงเงี้ยช่วย อยากสั่งซื้อก็ติดต่อเพจเลยครับขวดหนึ่ง350 บาทแต่ตอนนี้มีโปร3ขวด 1,000 บาทส่งให้ฟรี นะ สั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อได้ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ น้ำท่วมปากครับทุกวันนี้ ผมจะบอกให้ พูดอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับจริงๆ พูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหมายศาล เดี๋ยวก็ติดคุกอีกไอ้เหี้ยสู้ไม่พูดดีกว่านะ ไม่ใช่ว่ากลัวหรืออะไรนะแต่ถ้าเราติดไปคนข้างหลังเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงบ้านรถคอนโดเราแม่งถูกยึดหมดถูกต้องป่ะ ถ้าสมมุติบริหารงานดีคนคงไม่ด่าเยอะขนาดนี้หรอกผมจะบอกให้ เจงไอ้เหี้ย ขอคำหนึ่งแล้วกันในหน้าหีจริงๆพูดแล้วโมโหผมไม่ได้ด่าใครนะครับผมไม่ด่าใครนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วยไอ้สัตว์ จริงๆ ไอ้เหี้ย ขอบุญรักษารอดพ้นจากคดีความครับขอบคุณครับ นะครับขอบคุณทุกๆคนครับสวัสดีคนดู325คนคนที่เข้ามาใหม่และคนที่กำลังจะออกไปนะครับ แต่ผมจะบอกให้ จำเสียงได้แต่จำหน้าไม่ได้ เจ๊เมียเข้ามาดูอ๋ออยู่ข้างๆครับเมียนะ แต่ผมจะบอกให้แต่อันเนี้ยเรื่องจริงเลยไอ้สัตว์นะถ้ามึงไม่เป่านกหวีดในวันนั้นไอ้เหี้ยคงไม่ชิบหายกันมาถึงทุกวันนี้หรอกไอ้หน้าหีจริงไอ้หน้าขมเหลาหีพูดแล้วโมโหด้วยไอ้เหี้ย จริงเป่าหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยไอ้เหี้ย นึกอยากจะเป่าปี๊ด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 อย่างที่ผมบอกไอ้สัตว์แม่เป็นชั่วยาม ไอ้ส้นตีน อยากจะเป่าเรียกร้องนู่นเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ไอ้เหี้ยคนไม่ได้เป่าอย่างพวกกูเนี่ยไอ้สัตว์นะ ต้องมานั่งลำบากกับพวกมึงไอ้ควาย สลิมเนี่ยมันเยอะจริงๆไอ้เหี้ย ฝากไปถึงสลิมด้วยนะไอ้สัตว์มึงมัดรวมกันมาเลยไอ้หน้าหี ไม่อยากจะด่าจริงๆพูดแล้วก็โมโห หวัดดีครับเจ๊ครับผมหวัดดีครับ เราวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลถึงกับติดคุกเลยเหรอโอ้ผมด่าเด้ จริง และนี่นายกฟังคลิปผมเองด้วยผมเลยจะติดคุกเนี่ยผมจะบอกให้ ตอนผมโดนจับเนี่ย ตำรวจขึ้นห้องผม 20-30 คนแต่ผมยังพูดไม่หมดใช่ป่ะ ผมยังพูดไม่หมดวันที่จับผมเนี่ย มีเลขามาด้วยเลขาสำนักนายก กับที่ปรึกษา เนี่ยผมพูดแล้วไอ้เหี้ยไหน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 กูก็จะติดคุกแล้วมันไม่มีเหี้ยอะไรต้องกลัวแล้ว เจง บอกให้ผมชม ถ้าทำดีอ่ะผมก็จะชมอยู่หรอกมาถามผมว่ารู้ไหมเขาทำงานเหนื่อยแค่ไหน ผมไม่รู้หรอกถ้าทำงานเหนื่อยคงไม่มีเวลามานั่งดูผมหรอก เจง โตๆแล้วไอ้เหี้ย ถูกต้องป่ะ กำลังเดือดเด็กเด็กทะลุแก๊สโอ้ผมไม่เคยไปเลยครับผมจะบอกให้ผมไม่เคยไปเลยครับ สักครั้งก็ไม่เคยไป จริงๆม็อบอะ ผมไม่เคยไปเลยเพราะว่าผมรู้ตัวถ้าสมมุติผมติดคุกผมก็ต้องรีบทำมาหากินก่อน จริง แล้วผมติดคุกผมต้องรีบทำมาหากินก่อน เพราะใครก็ช่วยเราไม่ได้หรอก อย่างน้อยเรามีเงินไว้ให้คนข้างหลังแม่งยังโอเคกว่า อีเจถ้าโดนจับผมขอให้ได้นะได้อะไรครับ ผมติดคดีพยายามเก๋าผมไม่ด่านายกนะ โอ้ยไม่กล้าติดหรอกคุกจริงๆแต่ผมไม่มีอะไรต้องเสียแล้วผมไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วไอ้เหี้ย ไหนๆคดีแม่งก็จะไอ้นี่แล้ว ตัดสินแล้วจะติดไม่ติดก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยขอให้ได้พูดไว้ก่อนตอนเนี้ย <coughs> จริง เป่าทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ แค่เลือกตั้งเนี่ย4 ปีครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทนกันหน่อยไม่ได้เหรอมึงรอกันหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ หลายๆคนอาจจะประสบปัญหานี้นะบ้านรถคอนโดเนี่ยกำลังจะถูกยึด ข้าวเนี่ยไม่มีจะแดก เรื่องจริงหลายๆคนอาจกำลังจะประสบปัญหานี้ ของเนี่ยจากที่เคยขายได้ก็อาจจะขายได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อน ไม่แน่หรอกกิ๊บผมจะบอกให้ คนเราอะทำดีอะใครก็ชื่นชมไม่มีใครออกมาด่าหรอก แต่ถ้าทำไม่ดีอะ ชาวบ้านเขาคงไม่สาปแช่งถึงทุกวันนี้หรอก ผมไม่ด่าใครนะครับ ผมไม่ด่าใครนะครับ ผมไม่มีตังค์หรอกแต่ผมอยากจะช่วยพระ ท่านบอกท่านเป็นพระ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่พระสงฆ์ เห็นเปล่าวะ ผมลดแสงหน้าจอก่อนท่านบอกเป็นพระสงฆ์ กำลังจะกลับวัดพรุ่งนี้ ท่านขอเงินผม250 บาท ได้ผมให้ ได้ผมให้จริงๆ แกนอนอยู่โรงพยาบาลไงพระท่านนอนอยู่โรงพยาบาลได้ผมให้ผมช่วยเนี่ย
พระสงฆ์มาช่วยเถอะแต่ที่เราไปเพชรบูรณ์อ่ะเราก็ช่วยไม่เหรอ
พระสงฆ์เนี่ย ช่วยเถอะ เนี่ย
ท่านขออะไรวะ
เห็นป่ะ
จำไม่ได้เหรอเราไปเพชรบูรณ์อ่ะ
ป่วยด้วย
ท่านขออะไรวะคราวที่แล้วอ่ะ
เนี่ย เขาบอกว่าเป็นพระจริงๆต้องการความช่วยเหลือปัจจัยค่ารถกลับวัด พระออกวันพรุ่งนี้ค่ารถ250 บาท ได้ครับส่งเลขที่บัญชีมาเลยครับพระ แต่ถ้าใครอยากอุดหนุนเซรั่มผมเนี่ยสั่งได้เลยนะครับทักข้อความหาเพจได้เลยขวดละ350ค่าส่งอีก50แต่ตอนนี้มีโปร3ขวด 1,000 บาทผมส่งให้ฟรี นะ ผมจะบอกให้ผมพูดความจริงเนี่ยมันรับไม่ได้หรอกไอ้หน้าหีจริงพูดแล้วก็แบบว่า โอ้ไม่อยากจะพูด ผมไม่ด่าใครนะผมพูดถึงคนทั่วไปนะไอ้หน้าสัตว์นะ หน้านี่ทรยศรูหีออกมาเกิดนี่ถ้ากูเป็นมึงนะไอ้สัตว์กูเกิดออกมานะกูยอมให้ลกพันคอตายนั่นแต่เกิดไรเหี้ย ใครอยากซื้อเซรั่มผมนะ add ไลน์เอ้ยไม่ต้อง add ไลน์ทักหาข้อความเพจผมได้เลย นะ ผมก็หาทางทำบุญอะไรไปเรื่อยทุกวันนี้ จริง เสื้อไม่ได้ขายแล้วนะครับ เสื้อผมไม่ได้ขายแล้ว ตอนนี้ขายแต่เซรั่มอย่างเดียว ผมขายแต่เซรั่มอย่างเดียวขายทุกวัน ขายทุกวันผมไลฟ์สดใน TikTok บ้างอะไรบ้าง ทำมาหากินทุกวันผมไม่เคยพัก อุดหนุนผมคนละขวดก็ได้ครับ จริง กูไหว้ละ ผมไม่แคร์นะว่าคนจะดูผมมากหรือน้อยจริงๆแต่ทุกคนที่เขาดูผมอยู่อ่ะผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ รู้จักป้าเป้าเสื้อแดงไหม ป้าเป้าก็พูดอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ตั้งแต่ป้าเป้าโดนจับไปออกมาป้าเป้าก็พูดอะไรไม่ได้แล้วลองไปสังเกตดูสิ มีผลต่อรูปคดีทั้งนั้นนะผมบอกให้ จริงๆคนที่โดนจับมีผลต่อรูปคดีทั้งนั้นน่ะ
ที่โดนจับอะ
พูดอะไรเยอะไม่ได้หรอกครับพูดไปก็ติดคุก ผมจะบอกให้ จริง ไอ้เหี้ย ขอบคุณมากครับพี่ แต่เซรั่มผมอะผมไม่ขายให้สลิมนะไอสัตว์ ทานี่ทาไปแล้วดักดานไอ้เหี้ยกูยังจุดยืนกูชัดเจนอยู่ กูขายให้คนที่ไม่เป็นสลิมเท่านั้นน่ะ ถึงกูจะจนแต่ก็ไม่แดกเงินมึงไอ้พวกสลิมไอ้นาหีจริงไอ้ควาย เกิดเป็นคนน่ะไม่ใช่ควาย ไอ้สัตว์ ชอบนักเป่านกหวีดอยากเป็นจาจรอยากเป็นยามทำไมไม่ ไปสอบ ฮะ ใช่ครับพูดอะไรมากไม่ได้เลย จริงผมจุดยืนชัดเจนเซรั่มผมไม่ขายให้สลิม จริงผมทำแบรนด์ออกมาเองแล้วตอนนี้ ถ้าใครอยากซื้อก็ ทักเพจมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบตอบรีบส่งของให้พรุ่งนี้เลย นะ รักเหมือนเดิมโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มีคนถามขวดละเท่าไหร่ขวดละ350ครับแต่ตอนนี้มีโปรครับ3ขวด 1,000 บาทผมส่งให้ฟรีครับ
ประหยัดไป100 บาท
มีคนขอรับเชิญจากผมอ๋อ นะครับ แล้วจะรู้ได้ไงคนไหนสลิมผมไม่ทราบหรอกครับว่าคนไหนสลิมไม่สลิม นะ แต่ผมอะเอาเฟซอะเข้าไปส่องเฟซมันดู นะถ้าซื้อผมอะไอสัตว์มึงเป็นสลิมกูไม่ขาย เพราะกูไม่อยากได้เงินมึง เงินมึง350 บาท400ไม่ทำให้กูรวยขึ้นมาหรอกไอควายเออ มึงอะเป่านกหวีดอะขายชาติของจริงกูจะบอกให้ เหี้ย พวกกูต้องมานั่งลำบากกับพวกมึงไหมฮะไอสัตว์ จริงๆพูดแล้วโมโห ไอ้เหี้ยเกิดเป็นคนเนี่ยไม่ใช่ควาย ขวดละ350ครับพี่ค่าส่งอีก50
สองขวด
เป็น 400
สองขวดค่าส่ง50
2ขวดก็ค่าส่ง50แต่ตอนนี้มีโปร3ขวด 1,000 บาทส่งให้ฟรี เซรั่มช่วยเรื่อง รูขุมขนกระชับรอยสิวรอยดำรอยแดงหน้าใส สั่งได้ สั่งได้ครับพี่ทัก inbox เพจมาเลย เดี๋ยวผมให้คนไปตอบ นะครับ ใช่ครับผมหงอกขึ้นเยอะเครียดครับคิดมากครับ ขายของก็ไม่ดี จริง ทุกวันนี้จะอดแดกตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ จริง หลายๆคนนะเชื่อผมเถอะ หลายๆคนเนี่ยข้าวก็จะไม่มีแดกกันอยู่แล้วผมจะบอกให้ เรื่องจริงเลย ไม่ร้องครับ จริงๆ14นี้ผมตัดสินจริงๆดู เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เห็นป่ะ อันนี้หมายศาลของผม เนี่ยวันที่14นัดฟังคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ ถ้าผมไม่โดนจับติดคุกผมก็ต้องเสียค่าปรับ ธรรมดา ก็ต้องหาเงินไว้ก่อนเผื่อติดคุก คิดในแง่ดี สั่งได้นะครับเซรั่ม สั่งได้นะครับเซรั่ม นะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกๆคนนะครับ คิดถึงทุกๆคนมากครับ แต่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยไม่ได้มาครับขอโทษนะครับ ไม่ต้องดูผมเยอะหรอกจริงๆ แค่แบบไม่ลืมผมก็พอ คิดถึงเหมือนกันครับคุณพี่ครับ รีบๆนอนกันได้แล้วนะครับ ใช่ครับต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตครับ ผมยังต้องมีอีกหลายๆคนที่ผมต้องดูแลครับ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ต้องดูแลครับ ไม่สู้ก็ไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่สู้มันจะเรียกว่าชีวิตเหรอ ถูกต้องป่ะ ผมพูดถูกป่ะ ครับเราต้องชนะ ขอบคุณครับ ขอให้ขายได้สักขวดสองขวดผมก็ดีใจแล้ว มีใครสนใจเซรั่มของผมไหมครับ อันนี้เซรั่มแบรนด์ผมเอง นะครับไว้ใช้ทาหน้าตอนเช้ากับก่อนนอนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะครับสั่งได้ครับ สั่งได้ครับ ทักข้อความเพจไปเลยครับพี่ เจ๊มาครับครับผมมาแล้วครับ ใช่ครับผมไม่เคยท้อเลยครับ ผมไม่เคยท้อเลยครับผมไม่เคยถอยด้วย ชีวิตผมทำงานผมไม่เคยท้อและผมไม่เคยถอย จริง เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับทุกคน ยังไงวันนี้ ไปก่อนสวัสดีครับ